ตอนนี้นโมจะขับรถกลับบ้านแล้วนะครับนโมข้ามกลับบ้านไป บรรยากาศ ต้นฤดูหนาวนะคะ เขาเรียกว่าฤดูใบไม้ร่วง Maria, what is the season this time? What do you call? Yes. ครับ ครับ Maria, stand there, the car there. ฮะ Yeah, เอารถไปเก็บก่อน เอารถไปเก็บก่อน We take this car back to the house and we will drive there because we need to go to town. Come, go home. ไปกลับบ้าน อันนี้เป็น หมู่บ้านเล็กๆที่ติดกับหมู่บ้านเรานะคะมันจะเป็นหมู่บ้านเล็กๆแถวๆนี้นะคะแต่ก็เป็น area ที่รวมๆกันแล้วก็ใหญ่มากทุก area ก็จะมี character ของตัวเองนะคะแล้วก็ บรรยากาศนี่ก็คือประมาณนี้แหละค่ะจะเต็มไปด้วยสวนสาธารณะแล้วก็เดินไปนิดนึงก็ติดชายทะเลนะคะเดี๋ยววันหน้าจะพาเดินนะคะทะลุไปตรงเนี้ยค่ะ ก็ถึงทะเลแล้ว ถ้าไปทางนู้นก็ไปได้อีกทางหนึ่งไปทะเลเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าไปทางนี้ <laughs> ก็จะไปบ้านของเรานี่นะคะ นำมาขับบ้านดูสวนหน้าบ้านของพวกเขาสิคะ คนอังกฤษ จะ นิยมทำสวนหน้าบ้านอย่าง สวยงามมาก เนี่ยค่ะเอาไว้ดูเล่นอย่างเดียว นานๆคงจะใช้ประโยชน์สักทีหนึ่งเนาะหน้าร้อนอาจจะออกมาตั้งโต๊ะเก้าอี้จิบชาจิบไวน์เล็กๆน้อยๆ แต่เน้นเอาไว้ดูเล่นเขียวขจีสบายลูกกระตาดี ส่วนใหญ่ห้องทำงานของคนอังกฤษที่บ้านไม่อยู่หน้าบ้านก็หลังบ้านเนี่ยเพื่อชมสวนไปด้วยนะคะ แล้วก็จะมีต้นไม้ใหญ่เขาจะอนุรักษ์นะคะ ต้นไม้ที่นี่จะไม่ค่อยตัดเลย ใครจะตัดไม้ตัดอะไรนี้ไม่ได้ยิ่งเป็นต้นไม้สาธารณะนี่ก็ไม่ได้ขนาดต้นไม้ในบ้านตัวเอง ตัดถ้าเป็นต้นไม้ใหญ่ก็ต้อง จ้างช่างหรือว่าถ้ามันใหญ่โตมากก็ต้องรายงานให้เป็นเรื่องเป็นราวโอ้ดูสวนบ้านนี้สิคะ สวยงามมากเลยค่ะ เป็นเมสเลยนะคะก็คือเป็นเขาเรียกเขามงกตเขาวงกตไม่มงกตเขาวงกต <laughs> เลี้ยวครับเลี้ยวเลี้ยว เห็นไหมคะพอถึงตรงนั้นก็เป็นทางเข้าหมู่บ้านของพวกเราแล้วที่เป็นมีปืนใหญ่มีประตูปืนใหญ่ป้อมปืนใหญ่อยู่นะคะ ไม่ไกลค่ะ ข้างหน้านั่นนะคะ นั่นโมริยานั่นข้างหน้านั้นคือป้อมปืนใหญ่ถึงบ้านเรา แม่รถคันนี้ไม่น่าจอดตรงนี้เลยทำให้ เสียความงามไปติดนึงคือถ้าไม่อยู่ตรงนี้นะรถนี้หลบไปหลบไปเนี่ยตรงนั้นก็จะเป็นเห็นป้อมปืนใหญ่สวยงาม ตรงนี้เมื่อกี้ที่พาเดินผ่านไปมี มีกำแพงต้นเมเปิลใบกำลังสวยเลยค่ะ ตรงหน้าสปริงนะคะฤดูใบไม้ผลิก็จะเขียวขจีสวยงามพอหน้าหนาวก็จะเป็นสีเหลืองสีแดงสีส้ม แล้วเดี๋ยวก็จะร่วงหลุดลงไปเหลือแต่เถา ก็ยังคงความงามไว้ในอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ต้นไม้ข้างบน เปลี่ยนสีกันหมดแล้ว ลูกชายของดิฉันก็ขับรถขูดกำแพงไปตลอดเส้นทางนะคะ ถึงบ้านวันนี้รถก็พังกันพอดี เป็นอันว่า <laughs> ใช้รถได้1วัน กลับเข้าอู่ซ่อมรถ แลมโบกินี นี่นะคะ ถึงทางเข้าประตูทางเข้าหมู่บ้านของเรา ถ้าเดินก็เดินเข้าทางนี้เลย แต่ถ้าขับรถก็ต้องเลี้ยวขวาไปนิดนึงก็จะมีทางรถเข้า แต่ทางเดินเป็นทางนี้นะคะ หมู่บ้านของเราเป็นรูปเกือกม้าค่ะ สนามอยู่ตรงกลาง บ้านอยู่รอบๆเกือกม้า แล้วก็มีบ้านไม่กี่สิบหลังคาเรือนเท่านั้นเอง หมู่บ้านเล็ก โซนแถวนี้จะเป็นเมื่อก่อนเคยเป็นฐานทัพ ของทหารนะคะ ก็จะมีปืนใหญ่บ้านนี้ก็มีปืนใหญ่ แต่เล็กกว่าบ้านเราหน่อย บ้านเรานี่ เป็นออฟฟิศหลัก มีรถไหมคะดูรถให้น้องก่อน ไม่มีครับ ต้องลุย เข้าประตูเลยลูก เข้าประตูเลยครับแล้วเดี๋ยวเอารถไปเก็บที่บ้านแล้วแม่พาไปเล่นที่สนามเด็กเล่นนะคะ แล้วก็ไปในเช้า โอเค เดี๋ยวค่อยไปสนามเด็กเล่นกันนะคะ ตรงไปเลยค่ะ ตรงไปเลย เก่งมากเลยวันนี้ ขับรถยาวไกล กลับมาแล้วนะคะ หมู่บ้านปืนใหญ่และเกือกม้าของเรา นี่นะคะ เป็น และตรงนี้